สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผม
เพราะว่าบุ
พาท่านผู้ชมมาร่วมบุญที่วัดภูตูม
ญนี่ จะเป็นเข่าที่สมบูรณ์นะครับ
จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเคยมานะครับ นี่บุญกฐินนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นโรงทานนะครับ
เป็นเข่า ที่สมบูรณ์บ่เป็นเข่าเม็ดลีบนะครับ
มาถึง7 โมงเช้านะครับจากจังหวัดศรีสะเกษมา
ถ้าเรามีความทุกข์นะครับ
ร่วมบุญที่นี่นะครับติดตามครูบาอาจารย์มานะร่วมบุญที่นี่นะครับ นี่ครับ ก็กำลังเตรียมใส่บาตรนะครับ
ครับ ขอ ขอบบุญขอบคุณโลกท่านนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูโรงทานก่อนนะครับนี่เป็นด้านบนของวัดนะครับ
นี่ พ่อกับแม่นะครับคนในทางอ้อยนะครับ
รถจอด ตรงไหล่เขาเลยนะครับทางขึ้นมาสูงมากนะครับ
ทางอ้อย ป่าภูกา อายมายามนอกก็เลย
โอ้ทุกคนก็มาด้วยความศรัทธานะครับ นี่เป็น
ไปเอาอ้อยนะครับ
คุณตาคุณยายแล้วก็
ไปเอาอ้อยมาให้อายกินนะครับ
พี่ปานาอานะครับกำลัง
มาหอดกลางทางครับ
รอใส่บาตรนะครับ
พ่อพระพุทธเจ้า ให้
ฝั่งนู้นนะครับโรงทานเดี๋ยวเราไปชิมโรงทานกัน
ประเสริฐนะครับ เกิดมาชาติเดียวภพเดียว
อยู่บนภูเขานะครับ
จึงได้ยากขึ้นมากนะครับ
ชิมกาแฟก่อนเลยนะครับมาถึงนะครับ
เป็นต้นนะครับ เป็นต้นแล้วก็เป็น
เฟื่องฟ้ามาให้แล้วนะครับกาแฟกับขนมปัง มาชิมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเดินไปชิม นี่เป็นแผนกปั้นนะครับโรงทานข้าวจี่ <laughs> นี่ครับ
ไม่ได้จาก
ใช้ข้าวเหนียวแบบไหนครับเนี่ย
อะไรมาก
ใส่ข้าวเหนียวแบบใดครับยายข้าวเหนียวเก่าหรือข้าวเหนียวใหม่ที่เวลาข้าวจี
ผมถือ นิพพานนะครับ
ข้าวเหนียวเก่านะครับเคล็ดลับความโอ้เคล็ดลับความอร่อย
นะครับ
โอ้ครับ
สบายอยู่นะครับ
นี่ครับ ครับนี่นะครับ
ใช้มาหอแล้วก็ขอเรียนเชิญมากินตัวนะครับ
<laughs> ฝั่งนู้นคือ หน้างานกำลังแจกทานอยู่นะครับอันนี้เบื้องหลัง
ของที่ท่านที่ตกัไปนิพพาน
นะครับด้านหล งนะครับ วัดกุตูม
ท่านจึงจะได้เกิดอีกตายอีกนะครับในวันละ ขวนขวายนะครับ
ครับ โรงทานวัดภูตูมนะครับจังหวัดมุกดาหาร
4 นาที
โรงทานข้าวจี
ทำพิธีนะครับ ถวายนะครับ พี่น้องเข้ามาด้วยโอกาส
บ้านอะไรนะครับ
นะครับ
บ้านโคกกลาง
มีโอกาสนะครับ
ที่ผมคำสร้อยมุกดาหารนะครับเนี่ย
ถ้ามีโอกาสแล้ว
นี่
ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ
ทางขึ้นวัด งานบุญกฐิน
ผู้ใด มาแล้ว อยากจะ มาบูชาผ้านะครับ
ไอ้มันไฟมันใส่แบบ
อ่า
ถวายผ้ากฐินนะครับ เพราะว่าเอาเสื้อผ้าไปขายนะครับ
ครับลงทานขนมปังนะครับนี่ครับ
ไปขาย
ได้เลย
ได้หา
อ่า
มาซกนะครับ
ครับ ขนมปัง
เลยมหาเศรษฐี ปรึกษากับเศรษฐีว่า
สาธุสาธุครับนี่นะครับ
ไอ้
นี่
เงินหามาซกนี่
เยอะหน่อยเข้าไปข้างใน
เที่ยวไปซื้อยังได้ แต่ว่าเศรษฐีก็เลยว่า บุญกฐินนั่งขาด ได้กับเข็มนะครับ
โรงทาน
เรื่องนี้ตกใจนะครับ
ก็เป็นแถวนะครับเป็นทานลูกชิ้นนะครับก็มี
น้ำก็ต้องตกใจ
ลูกชิ้น
ก็ต้องตกใจ
หยิบได้เลยนะครับแล้วแต่
คอยเป็น
แล้วก็น้ำดื่มนะครับ
จะ เอา ขึ้นถวาย
หยิบได้เลยนะครับครับผมสาธุสาธุครับสาธุครับ
ว่าก็ไปต่อของท่าน
อ่า
สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ
โรงทานกาแฟลูกชิ้นปิ้งนะครับ
ข้าพเจ้าให้ทานในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า
นี่ครับ
ได้มรรคผลนิพพาน
ขนมปัง
เกิดชาติไปภพใด ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข แค่นี้เอง ตุ๊กตาตาไปหน้าก็เป็น ตั้งอกตั้งใจนะครับ ลงมือคิดของตัวเองนะครับ อธิษฐานนะครับ ยกขึ้นอธิษฐานนะครับพี่น้อง ร่วมบุญ วัดภูตูมเฮานะครับ เป็นบุญเป็นกุศล อย่างแห้งนะครับ เพราะว่า เกิด มา ได้พบได้นะครับ มีเหตุมีปัจจัยนะครับ ครับ ขออารักพระพุทธเลย เศรษฐีนะครับเป็นอย่างที่ได้ เป็นเศรษฐีนะครับ เพิ่น นิมนต์นะครับนิมนต์พระคุณเจ้า ไปบิณฑบาตในบ้าน บ้านนี้เศรษฐีผู้นั้นก็เลยไปธุระนะครับ ไปธุระพอกลับมาเห็นพระคุณเจ้าย่างออกจากบ้าน ก็เลยขอเบิ่ง ขอเบิ่งอยู่ในบาตร เบิ่งอยู่ในบาตรมีแต่ของดีๆพี่น้องเลย มีแต่ของดีๆเศรษฐีก็เลยคิดเสียดายนะครับ คิดเสียดาย มาหาภรรยาว่าโอ้ใส่แต่ของดีๆหน ฉะนั้นบ้านนี้คนเกิด ชาติต่อไป บ่ได้ใส่ซื้อรถคันงามๆมากก็บ่ได้ขี่นะครับจอดไว้ จอดไว้ซื้อเสื้อผ้ามากก็บ่ได้ใส่เพราะว่าเสียดาย ฉะนั้นพี่น้องเฮา อย่าเสียดายนะครับ เบิ่งจิตของเฮานะครับ มัน มีวาระจิตแนวใดนะครับ ฉะนั้นจะให้เป็นเศรษฐี คือผมว่านะครับเป็นเศรษฐีเกิดเป็นเศรษฐีจนหลายชาตินะครับ ชาติสุดท้ายนั้น เล่านั้น เป็นเศรษฐี เมียก็บ่เอา เป็นจังบ่เอาเพราะเสียดายของ ฉะนั้นเฮาก็ให้มีจิตศรัทธานะครับเลื่อมใสนะครับบ่มีหยังนะครับเป็นที่พึ่งนะครับ นี่จะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเป็นที่พึ่งนะครับ ขอเอาพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะครับ ขอเอาคุณพระธรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย ขอเอาคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่อาศัยนะครับ เฮาเกิดมาชาติ นี่ บ่มีหยัง เป็นที่อาศัยไหนมีแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เป็นที่พึ่ง นะครับ ก่อน บ่มีหยังนะครับ ครับพี่น้องที่รับชมกันครับ ขอขอบคุณที่ อยากจะเข้าใจก็ได้ ที่เป็นเพิ่นอธิษฐาน ครับพี่น้อง ใส่บาตรแล้วขอเรียนเชิญนะครับทางศาลานะครับ เราก็จะได้ไหว้พระรับศีลนำกันนะครับ ถวาย สังฆทานนะครับ ถวายกฐินนะครับ ฉะนั้นพี่น้องเราก็ ผู้ใส่บาตรแล้วขอเรียนเชิญนะครับนะ คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับคุณป้าน้าอา ตลอดจนญาติธรรมนะครับผู้ที่มีใจบุญใจกุศลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ ผู้แล้วก่อนนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาศาลาด้วยครับเด้อจะได้ไหว้พระรับศีล จะได้เข้าใกล้ พระพุทธศาสนาเฮานะครับ รู้จักนะครับ เอาโยม ราคายางกับไข่แน่นะครับ ราคายางกับไข่แน่พี่น้องเฮาเอง นี่ นี่แหละครับมันติดตัวเข้าไปทุกภพทุกชาตินะครับ เพราะว่าคนเฮาน่ะมัน เขาคือดวงดีแท้ ดวงดีเพราะว่าเขาเฮ็ดเหตุไว้นะครับ เหตุไว้ก็คือใน ตอนเฮาเป็นกายหยาบนี่นะครับ ถ้าหากว่าเฮาเกิดอีกนะครับ ก็จะเป็นคนที่ หาหยังก็หาง่ายนะครับ มีสติปัญญานะครับ เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลโอ้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดบุญอยู่วัดภูตูมบางคนก็ยากเด้ สิได้มานะ ฉะนั้น ผู้ที่มีปัญญา ก็สิโอ้คือนานหอดแท้น้อ <laughs> อยากเฮ็ดบุญนะครับ คือจัง ผู้เพิ่น เฮ็ดโรงทานกับจีเนี่ยเพิ่นตั้งใจแต่หลายมื้อเท่านี้นะ หาไว้แต่หลายมื้อ
คนไทยบาทอยู่ไส ไปบ่ได้ คนไทยบาทเต็มหมดเอาบาทเอากะละมังมาทายอยู่เด้อ
ครับ ครับพี่น้องเรา ทำ นะครับไปพบข้างนอกนะครับ ขึ้นกระเบื้องจะได้ไหว้พระรับศีลนะครับ ขอเชิญนะครับเด้อ
บริเวณของวัดกินพื้นที่2จังหวัดนะครับฝั่งนี้เป็นจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น จังหวัดมุกดาหารนะครับ วัดภูตูมนะครับ
ทำทานให้คนอื่นเขา เป็นโบราณเขาจึงว่าให้โบราณโบราณ เข้ามารวมในศาลานะถ้าศาลาเต็มก็นั่งระเบียงก็ได้นะ มาตั้งจิตอธิษฐาน ที่เราได้มาทำบุญครั้งนี้ พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ของยม ใครมีผ้าก็ถือไว้นะโยมเนาะ ถือไว้ ถือผ้าไว้ นั่นแหละ ในพาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มังพันเต สปะริวารัง กฐินะ จีวรทุสัง ทุเสนะ กฐินัง อัตถะตุ อัมหากังเสวะ หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้าท่านมีความสุข ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขาวผ้าสีผ้า จีวร เวลาเกิดอุปสรรคอะไรต่างๆเป็นเครื่องระลึกนึกถึงบุญกุศล ถ้าจิตใจของพวกเราไม่มีที่พึ่งจิตใจกระวนกระวายจิตใจเกิดราคะโทสะโมหะงั้นพระพุทธเจ้าจะให้ มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราคือบุญกุศล ยึดเป็นที่พึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณพรศักดิ์อริยพงษ์ไพโรจน์และคณะเพื่อนๆพร้อมทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำ กฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แก่พระอาจารย์ ชยพลธรรมธโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินตรกิจให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ หากเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัจจะสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด สาธุ
มาแสดงธรรมกัน หลายกันนะครับนะก็คือ สามกัน อยากมีความรื่นเริงบันเทิงและความพอใจ พอเห็นพระแก่
เอารับพรก่อนเด้อรับพรที่หนึ่งอย่าเพิ่งนับรับพรค่อยนับ ตั้งใจบุญเป็นกุศล รับพรจากพ่อแม่ครูอาจารย์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับในงานถวายกฐินที่ วัดภูตูม จังหวัดมุกดาหารนะครับ เอาบุญมาฝากอีกคลิปนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ